มาส่งหญ้าพี่น้องส่งหญ้าแพงโกลาทางบ้านยังบ้านยายบ้านเฮา
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงคุณแม่ยังล่ะเฮานี่
อันคุณแม่จงรัก
คุณแม่จงรักเขาเลี้ยงหยัง
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายเลี้ยงมาโดนและบ่ยาย
เลี้ยงมาได้2 ปีแล้ว
โอ้เพิ่งเลี้ยงเนาะ แต่ว่าหญ้ายังบ่เคยปลูกจักเที่ย
แม่น
เที่ยแรกเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นเอาหญ้าแพงโกลามาปลูกที่เฮาจักไรหลายยายอยู่แถวนี่ หลายติ
70 80
ป๊าดที่มาหลายแท้เฮาซื้อบ่หรือเฮาดินได้ซื่อๆโอ้ซื้อทั้งสวนอ้อยกับทั้งเฮาบ่นั่น
ซื้อ แม่นแม่นเบิดล่ะนะ
โอ้70ไร่ ลูกชายไปเฮ็ดงานอยู่ไสยาย
ลูกชายไปทำงานอยู่เกาหลี
อยู่เกาหลีจักคนลูกเฮา
ลูกอันมีสามคน
ลูกสามคน ไปเฮ็ดงานเกาหลีเบิดบ่
ไปเฮ็ดงานเกาหลีผู้หนึ่ง
โอ้ผู้ลาบ่เกาหลีนี่
อันลูกกก
โอ้ผู้ใหญ่เพิ่นได้ลูกได้เมียแล้วบ่
เพิ่นได้แล้วเพิ่นเอาเมียอยู่เกาหลี
โอ้ได้เมียอยู่เกาหลี
อันคนเชียงใหม่เชียงราย
บ่แม่นคนเกาหลีบ่เมียเพิ่นนั่น
บ่
คนไทย
คนไทยนี่
แต่ว่าไปได้อยู่เกาหลีซื่อบ่นึกว่ามันได้ไผเกาหลีบ่แม่นเนาะ
เออแม่น บ่บ่บ่
อันนั้นหลานบ่นั่นนี่บ่ลูกเพิ่น
อันนี้หลานลูกสาวล่า
โอ้ลูกสาวล่ะ ที่อันก็หลายเนาะยายเนาะยามแล้งมันมีน้ำบ่บัดนี่
นะยามแล้งก็บ่อึดน้ำที่หนองสาตาเพิ่นเฮ็ดไว้
แห้งแห้งบ่สาเฮานี่
บ่แห้งทางเทิงก็สามหน่วยทางนี้
โหสาหลายเนาะผู้ดีแล้วปลูกหญ้าก็สูบน้ำใส่นาแล้งใส่ละควายเฮาอยู่ไส
อันนี้อยู่คอกอันนี้อยู่เถียง
โอ้ควายเลี้ยงมาได้จักปีก็
ได้2 ปีนี้แหละ
2 ปีนี่
เออ
ตอนนั้นซื้อแพงบ่ควาย
ซื้อแพงอยู่นะข้อยซื้อมา160,000
ทั้งเบิดนี้คอกนั่นบ่
บาทนี้ข้อยมาซื้อเพิ่มอีก50,000
โอ้ทั้งเบิดนั่นซื้อ160,000อีก50,000ก็เป็น201,000
แม่น
เดี๋ยวนี้ลงทุนนั่น
เออ
มีจักตัวทั้งเบิดเดี๋ยวนี้
15 ตัว
15 ตัวเลี้ยงมา2 ปีเนาะมันได้ลูกจักตัวแล้วมาอยู่ในห้องนี่
ได้สี่ตัว
ได้อันสี่ตัว
ได้สี่ตัวแล้วลูกมันน่ะ
แม่นหากก็ซื้อเพิ่มอีกว่าหั่นนี่ห้าตัว
โอ้ลงทุนทั้งเบิดนั่น200,000กว่า
แม่น
200,000
200,000แล้ว อันนี้คุณพ่อดิเนาะพ่อยังหึบัดนี่คุณพ่อยัง
ปู่จรวด
ปู่จรวดโอ้ชื่อจรวดพี่น้องจรวดหนองแวง
เอาจากเบิดเยอะ
โอ้ฮู้จักอยู่เนาะอันว่าปู่จรวดหนองแวงฮู้รถ
ปู่จรวดหนองแวงเขาจะได้
เออ
สิเฮ็ดฟาร์มงัวเดี๋ยวนี้
โอ้สิเฮ็ดฟาร์มงัว
สิล้อม48 ไร่ล้อมหมดเลย
โอ้
48มันขายไปแล้ว
กาย 48
เสียงัวมาลงอีกเศร้าแม่
โอ้ก่อนสิเอางัวมาลงต้องเอาหญ้ามันพอซะก่อนเด้อรีบปลูก
สิปลูกหญ้าเด้อเฒ่าแก่ ปลูกหญ้าไว้จักไร่สองไร่กัน
หัวอย่าเอาหน่อยปานนั้นเด้อให้มันได้หลายเด้อหญ้าให้มันมีสุหญ้าเด้อหญ้ามันสิมีหญ้าในอันนี้หญ้าแพงโกลาเขาห้องแพงโกลา
ย้ายไปจังซี่บ่
แม่นซ้ำบอกเมื่อกี้นี่แหละซ้ำสอนเมื่อกี้นี่
ย้ายออกมันสิตาย
มันสิตายเจ้าเยอะให้มันกายมือนี่เด้อให้ปลูกแล้วมือนี่เด้ออย่าเอาไปฆ่าเมาหรอก เอาหญ้าตากแดดไว้มันแห้งนั้นบ่ได้มีห่างได้หญ้าเนี่ยมันต้องมักแช่น้ำมันสิขึ้นของมันเองดอกอย่าขาดน้ำเด้อให้มัน
ปุ๋ยเฮาใส่อยู่บ่ครับ
จะพาเอาใส่ช่วงนี้คันสิใส่ใส่แต่ที่แรกพุ่น
จังได๋ก็เนาะ
มันติดซะก่อน
ผมจะเอา
ถ้ามันติดแล้วเจ้าลดน้ำลงได้ แต่ว่าหาได้ติดให้เจ้ามีน้ำแฉะๆไว้เลย อย่าให้ขาดน้ำเด้อ คันมีน้ำเนี่ยบ่ตาย
ครับ
ถ้าขาดน้ำมีโอกาสตาย
เพิ่นสิมักน้ำ
มักน้ำ มักน้ำ
บ่ยากคันมักน้ำ
มักน้ำ แต่ว่าบ่มักหลายเด้ จะสับแฮงนี่หามักพอแฉะๆ นี่
ครับ ครับ พอแฉะ
โอ้ พ่อจรวดบ่ติ
ปู่จรวด
ปู่จรวด
มาแต่หมู่ 16 เขารู้จักเบิดละ
โอ้
หมู่ 5 หมู่
อันเสาฮั้วนี่ไปซื้อมันได้ใส่เสาฮั้ว
ซื้อมาแต่บ้านม่วงต้นละ 95 เนี่ย
95
สั่งมา 500 ต้นเนี่ย
โอ้
อ้อมเบิดเลย
บ่
อันนี้ก็ไฟ
เจ้าผัด
โอ้ย โอ้ สบายเลย
เจ้าผัดก้นเอาบ่ติ
โว้ย เอาได้แง่แล้ว
เจ้าเอาแนวแง่นี่ เจ้าเอาให้มันจำเด้อ จำข้อยมันน่ะ
จำได้ค่อยเลย
จำข้อยเลย เอาข้อยเป็นวัดมัน บัดนี้เจ้าป้อนลงมันสิอยู่มันก็บ่ติงบัดนี้ คันเจ้าเสียวพอก้อยโดยมันหักนี่มันล้ม นี่ เสานี่ข้อยสิบอก
ที่แรกอันนี้เด้อ เฒ่าแก่
ฮะ
ผมเอา 50 เซน
บ่ได้ บ่ได้ โอ้ โทษหลายๆ เด้อ <laughs> ก็ลงหญ้าอยู่ 50 เซนบ่ได้เด้ ต้องจำข้อยมันน่ะโลด ข้อยน้อยมันข้อยใหญ่เด้เนาะ
ข้อย 6 นิ้วนะ
เออ ข้อยน้อยๆ น่ะนะ เออ ข้อยน้อย จำข้อยมันเลยนี่ เจ้าเอาลงจำแล้ว เจ้าป้อนลง ป้อนลงโลดบาดนี่ อยู่บ่มีหัก อันนี้มันสิล้มนี่ เจ้าฝัง 50 เซน ใส่ควายไปหาไปผสมควายแน่
50 เซนนี่ นี่บ่เฒ่าแก่ มาพี่
เออ เออ 50 เซน
ผมสิ บาดเดียวแม่จำข้อยมาเลย
โอ้ย จำข้อยเลย จำข้อยมันสวานมันนั่น เจ้าถอนใหม่เลย มันยังสิได้มั่นคง อันนี้มันสิล้ม มันยามงัวมันเนื้อมันก็ล้มตัวเนาะ เห็นไหม โอ้ย ตีนโอแดกโอแดกอยู่นี่แหม บ่ได้ บ่ได้ เจ้าเฮ็ดใหม่ เจ้าแทงลงให้จำเสามัน 2 เมตร บ่แม่นบ่
แต่ว่าผมสิยิงไปทางนี้ ออกหนทางมาได้บัดนี้
บ่ อันนี้รื้อใหม่ได้เด้นี่
นี่
เออ รื้อแทงใหม่เลยเด้ เจ้าจะไปเอาเด้นี่
บ่ เอา
รื้อแทงใหม่เลย โอ้ เพิ่นว่าเบิ่งควายงาม
พอมันตัวไหนมาเสิร์ฟ
ปู่จรวดว่าติ
ครับ
โอ้ แม่นโครงเหล็กอันโครงหยังอันนั้น
งัวนมตัวตะเกา
โอ้ แต่เก่าเลี้ยงงัวนมบ่
ครับ
โอ้ ลูกชายเฮ็ดงานเกาหลี
เกาหลี แม่ญิงอยู่สวีเดน
โอ้ แม่ญิงก็ไปคือกัน
ได้ผัวอยู่สวีเดน
ป๊าด
แต่ว่าผมสิล้อมแม่นเบิดนี่
ล้อมรถดอก ล้อมรถ
ล้อมเลี้ยงทงนี่ เลี้ยงควายทงใต้ดำนากินบัดนี้
โอ้ จะไปดำนาอะไรหน้านั่น
โอ้ย จะว่า
เอาควาย
โอ้ย เนี่ยมันน่ะเกียกขี้ตม
มันนั่นเกียกขี้ตมเลี้ยงแบบบ้านๆ เนาะ
เฮ้ย
ลงทุนทั้งหมดเท่าไหร่นี่
ห้วย
แต่ควายนี่แหม
200,000 กว่าอยู่นี่
โอ้ 200,000
ควาย
แต่ว่า 15 ขายจักเทื่อไป
ยังบ่ขาย
ยังบ่ขายเนาะ
สิคัดออกเด้
โอ้ ได้พ่อพันธุ์บ่ล่ะ มีพ่อพันธุ์บ่
ยัง จัดมาแน่
โอ้ พ่อพันธุ์นำตลาดแล้ว ย่ำอันไปเบิ่งตัวงามเด้พ่อพันธุ์แหม
จัดได้ผมนะ
ราคาถูกๆ หนึ่ง เดี๋ยวลูกชายเอาเจ้าเบิ่งไล่ข่อยอยู่ดอก
เออ มันลง
เออ เบิ่งอยู่บัดยามได้เอาพ่อพันธุ์มาใส่ เฮาสมใส่แต่เก่านี่
ผมบ่ได้สมแล้ว ควายเขามาสมอยู่เนี่ย
โอ้ อย่าไปเอาควายเขา เฮาซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์เฮาโลด บอกงี้มันบ่ได้แพงเด้ เฮาซื้อตัวละ 30,000 นี่ สู้ควายน้อยมาท่อมเอา เอาบักลูกบักอันลูกบักไม้หรือเอาลูกบักอันปังแปดริ้วโลด จักโตทั้งเบิดนี่
15 ควาย เจ้าเสียบ่ เสีย
เออ
ตัวน้อยๆ มันก็คุ้นแท้
โอ้ย มันรู้ มันคุ้นเนาะ ไผเลยไปเลี้ยงให้บัดนี้
ก็ปล่อยเขาไปสวนอ้อยนี่
โอ้ มันมีสวนปล่อย
มันมี
ที่เฮาบ่อึดเนาะ
เลี้ยงของเขาเด้นี่
ยายว่าที่เกะ มันเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าบ่นี่
บ่
ระวังเด้อ อย่าให้เขาไหลมาเด้อ น้ำฆ่าหญ้า อย่าให้งัวเฮากินเด้ กินอันตราย
นี่ครับ กิน
โอ้ แต่เก่าเลี้ยงงัวนมหมดติ
ครับ
เป็นจังได๋เลี้ยงงัวนม
มันก็ล้มไหลไปแล้ว สมัยนั้นพ่อเลี้ยง
โอ้
ผมไปอยู่ซาอุ
โอ้
พ่อผมจะเลี้ยง
เจ้าก็เคยไปเฮ็ดนำเมืองนอกคือกัน
โอ้ย ไปแปดประเทศล่ะ
ปาด
เกาหลี ญี่ปุ่น
โอ้
ไต้หวัน ซาอุ
ของแม่นลูกก็ส่งไปเมืองนอกคือกัน
บัดนี้ให้ลูกไป
ลูกไปแทน เฮามันเฒ่าแล้ว
เออ ผมไปบ่ได้เงินแหม
ไปเปลี่ยนหยัง
หมวยเพิ่นก็เล่นไฮโลกับแม่ญิงกันแล้วล่ะ
โอ้
แล้วคนค่อยเชี่ยว
คนค่อยเชี่ยว
บัดลูกไปบ่ได้เงินนี่
โอ้ ลูกเขาบ่มักเล่น
เออ ได้เดือนละ 5-6 หมื่นเนี่ยมันส่งมาเนี่ย
โอ้ ตัวเพิ่นมักเล่นบัด โอ้
ผมก็เล่นแม่ญิง
บ่
บัดนี้มันฮู้จักเป็นคนเนี่ยบัดนี้
เนาะโอ้ย
ซื้องัว
ได้การ ได้การ
นี่ซื้อที่เขาอีกที่นี่
คือเฮาบ่เฮ็ดคอกแบบแห้งๆ บ่ได้บ่
ผมสิเฮ็ดใหม่
เฮ็ดเป็นฟาร์มแหม
มันสิจกนี่ จกกอไผ่ออก
โอ้ เฮ็ดเป็นถมที่เด้อ เห็นบ่ฟาร์มเขาเจ้า
มันสิเฮ็ดใหม่
เบิ่งตัวอย่างงามบ่ เฮ็ดจบเจียจบเจีย
มันสิเฮ็ดใหม่
นี่ควายพี่น้อง
เออ มันสิเฮ็ดใหม่
15 โต ที่แรกเขาลงทุนใหม่ๆ ซื้อมาจักโต
ซื้อที่แรกนี่ ซื้อคอกนี่หกตัว 150,000
150,000 แล้วซื้อมาเพิ่มอีก
ซื้อมาเพิ่มอีกห้าตัว ห้าตัวนะ ซื้อ 50,000 นี่
50,000 ถืกตัวละหมื่นเนาะ
เออ ซื้อตัวนู้นนี่
โอ้
ซื้อห้าตัวมันก็เป็นควายเถิกน้อย
ช่างมันดอก เฮาซื้อมันอันนั้นดอก
เลี้ยงไว้ถ่าเล่นไพ่ควาย
เนาะ
เออ
ได้พ่อเด้อ เอาพ่อมาใส่เด้อ ซุมมันเถิกนั่น โตมันเถิก มันพอเซิงนั่น ขายออกโลดเด้ มันสิเซิงแม่มันเด้
เออ นี่
ขายออก ขายออกเราไปเปลี่ยนเอาควายงามๆ มาแม่
ครับ
เถิกน้อยเห็นบ่ บอกนะมันขายได้แล้วรุ่นนั้น
เออ
ก็ไปซื้อเอาอันนั้นพ่อใหญ่ๆ มาคุ้มฝูงเอา บ่ต้องสมเทียมดอก
ครับ
เพราะว่าเฮามันควายฝูงมันจับสัตว์ยาก
เออ
แต่ว่าคอกเฮ็ดใหม่คอกเนาะ
อีตัว เออ อีห้าตัน
เฮ็ดคักๆ โอ้ หน้านี่ก็หลายเนาะ
ว้าย
นี่
นี่ นี่บ่เสีย
หญ้าหลงนั่นติ หันหญ้าหลงนี่เจ้าปลูกใกล้ๆ หม่องขี้ควายไหลลง หญ้าหลงน่ะ มันสิมักขี้ นี่ หันใดมัน
โอ้
ขี้ไหลลงนี่ เจ้าไปปลูกใส่โลดหญ้าหลง โอ้ย คราวเดียวได้ตัด หญ้าหลงมักขี้
พุ่นเด้เสีย ผมเฮ็ดอยู่ให้พุ่นเด้
เออ แล้วเฮาเปงไปเฮ็ดท่อไปพุ่น
ผมจะเฮ็ดท่อไป
ใช่ละหม่องปลูกหม่องหยังแพงกว่าละให้พวก
เด้ เด้ เด้
มันเปงน้ำตกอยู่แม่นบ่
ตก ตก จูบน้ำใส่ก็ได้ จูบหนองสาลงใส่
โอ้ นั่นแหละ ปลูกใกล้ๆ น้ำ ปลูกหลายๆ เด้อ ปลูกหญ้า ขยายพันธุ์ให้มันหลายๆ หลายๆ หญ้า อย่าเอาแนวเดียว
ครับ
หญ้าหลงแน่ หญ้าในแน่ หญ้าแพงโกลาแน่ แล้วปลูกโลด คุณน่ะ ควายพี่น้อง ให้ละนอนเฝ้า
ผมแล้ว
โอ้
นอนอยู่นาดิ
บ่ แต่ว่าอันตอนช่วงเฒ่ามาเซาดื้อไป
เซาล่ะ
เซาแล้วเนาะ
ได้ก็บ่ซัด
โอ้ <laughs> ได้บ่ซัด
เซาแล้ว
เซา
แต่กี้ผู้ใดสิว่าปู่จรวดเบิดหนองแวงสามหมู่บ้านเนาะ
บ่ เอามาเทียบ
ผมแหละผู้คักกว่า
คักกว่าหมู่แม่นบ่
เออ เซาแล้ว
เดี๋ยวนี้เบิดแม็ก เบิดแม็กแล้ว มันใส่ มันยิงหลายเพิ่นบ่ฮะ
ยิงหลาย
<laughs> โอ้ ผ่านเมืองนอกมาหลายประเทศว่าติ
โอ้ย ไผจะไปซ้ำ
เนาะ
ผมเดี๋ยวนี้แปดประเทศว่าได้ทุกภาษา
บ่แม่นได้นาหลายท่งอยู่บ่ ไปอันงาน
บ่ได้
บ่ได้
ได้แต่นาอีเตา ลูกไปยังได้กู้คืนนี่
อ๋อ ลูกไปกู้สถานการณ์ให้ใหม่ โอ้ย ลูกไปนี่ได้งัวได้ควายพี่เนาะ
พอเป็นล้านนี่นี่
บ่
หน้าทุ่งนี่
โอ้ จักไร่ลูกซื้อให้นี่
48
48 ไร่ล้านหนึ่ง
ครับ
โอ้ ขายอยู่
โอ้ ได้ถึงต่อย
เนาะ สวนอ้อยของเฮาบ่นั่น
แม่น
ปาด
แม่นบ่ได้ ผมจะปลูกหญ้าเนี่ยนะ
เนาะ เฮาอาศัยปลูกหม่องใดมันใกล้สา นี่ แนะนำให้หม่องใดมันอันใกล้ขี้งัวนี่ ขี้ควายไหลลงนี่ เจ้าเอาหญ้าหลงใส่
เออ
แต่ว่าน้ำเฮาบ่เบิดมันบ่น้ำนั่น
บ่เบิด
โอ้
ผมดึงได้เบิด มัน 4 องศาพุ้นน่ะ
แต่ว่าหน้าแล้งก็บ่แห้ง
บ่แห้ง
มีอันนั้น มีบาดาลบ่ ได้เจาะบาดาล
บ่มีเด้
บ่มีบาดาลเนาะ
มี
แต่เก่าเฮาเฮ็ดหยังคือมีสายยางมันยุ่งมันใหญ่อยู่นี่ ปลูกหยัง
อันนี้บ่
ปลูกหยังแต่ก่อน
น้ำหยด มันน้ำหยด
เฮ็ดมันน้ำหยดได้ผลบ่บัดนี้
บ่ บ่เป็นท่า
โอ้ มันเปื่อยบ่
จัก มันน้ำมัน
โอ้ นี่เจ้าเอาไปเฮ็ดสายหดน้ำ เฮ็ดหดหญ้าพอดีเนาะ ต่อใส่แปลงหญ้าเลยนี่
ผมบ่เอาดอก ผมสิเอาใหม่
อุปกรณ์ก็มี โอ้
สายไปปี
เออ สายอ่อนๆนั่นบ่ น้ำพุ่งนั่น
ครับ น้ำพุ่ง
แต่ว่าต้องเป็นเครื่องแรงดันเด้
เออ
เนาะ
เขากดไป เขาเห็น เขามาปลูกโง่เห็น
เออ นั่นแหละแบบของเขานั่นแหละ แบบนั่นแหละ อยากให้มันลงทุนบ่หลายเนาะ แบบนั้นเนาะ นี่แหละ
สั้นล่ะ
โอ้ ได้การอยู่
แต่ว่าสายนี่ไม่ได้หรอก
เนาะ นี่หม่องนั่นขี้ไหลลงนี่ ฝุ่นนี่ ขี้ฝุ่นนี่ไปใส่ได้การเลยนี่ แต่ว่าเฮ็ดใหม่เด้อ คอกเด้อ เฮ็ดคักๆ
กินอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย บ่ถือกับเราปานใด เจ้าเป๊กเลยแม่นบ่
โอ้ย ก็กิน
ปู่จรวด
เจ้ามาหาผมโลดยามมันเทศ
เออ ข่อยเดี๋ยวข่อยเห็นหม่องเจ้าแล้ว ก็ซั่นข่อยอยากสิมาหน้าหาเจ้าบ่
หมูหมาเป็ดไก่ก็
เออ ข่อยแล่นผ่านมาแถวนี้ดูอยู่ ข่อยสิแวะมาหาเจ้า
ย่างเป็ดย่าง
ถ้าเจ้าเฮ็ดฟาร์มใหม่ใหญ่ๆ ข่อยมาถ่ายให้คนเบิ่งเนาะ เจ้าเพิ่นเฮ็ด
เอาฟาร์มเป็นตัวอย่างเลย
เนาะ เป็นตัวอย่างเลย
เจริญศิลป์ยังไม่มีนะ
บ่ ครับ โอ้ย
เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่ง โซ่ให้เบิ่ง
ปู่จรวด
ครับ ปู่จรวด
จรวดบ้านหนองแวง
หนองแวง
บ้านหนองแวง ตำบลบนบ้านเหล่าเนาะ นี่พี่น้อง